สวัสดีครับผม ด็อกเตอร์แอนิโมผู้ชำนาญการด้านเพศศึกษา วันนี้ผมก็จะมาขอตอบคำถาม คิว แอนด์ เอ ช้าอยู่ใยไปเริ่มกันเลย มาเริ่มที่คำถามแรกนะครับ คิว แอนด์ เอ แมวพี่ แมวพี่ชื่ออะไรครับ แมวของพี่นะ เอ่อ ถ้าตัวสีพิศวาสมันก็ มันเป็นแมวจรนะครับ น่าจะถามว่าแมวจรอะไรแล้วก็ตอบได้เต็มเต็มคำเลยก็คือจอห์นวิก แมวกูโหดไปไหนวะน่ะ แมว <laughs> มันคือแมวจรจัดนะครับทุกคน แต่ว่า เอ่อ มาขุนให้อาหารให้อะไรมันก็ มันก็เชื่องนะครับ ก็เลยเลี้ยง ผมก็เลยซื้อปลอก มาใส่ให้มันนะครับ เอาละมาที่คำถามต่อไป พี่มีแฟนยัง คิว แอนด์ เอ เอ่อ ผมอยากจะบอกเลยตรงนี้นะครับว่า บ้านพี่ขาดคนหุงข้าว ทำหน้าปั่นๆให้ดูหน่อยครับ มีเครื่องปั่น พี่ชอบคนแบบไหน เอ่อ พี่นะครับ เอ่อ พี่เนี่ยเป็นคนชอบ ไม่รู้ว่ะ ชอบแบบ เอ่อ แบบว่า ที่รับพี่ได้แล้วกัน เออ แค่นั้นแหละ รับกูได้ก็พอแล้ว สเปคผู้หญิงที่ชอบ ก็ง่ายๆ เป็นกันเอง แล้วก็รับได้ในสิ่งที่พี่เป็น เสียงอะไรวะ รับได้ในสิ่งที่พี่เป็นก็พอนะครับ คำคมบาดใจ ใครเป็นไรวะนะ บ้าเปล่าชาย รายได้ต่อเดือนเท่าไหร่ครับ อืม ผมอยากจะบอกตรงนี้ ผมอยากจะบอกเลยตรงนี้นะครับว่ารายได้ต่อเดือนเนี่ย ยังไม่มีเข้ามาเลย รถแม่งจะเยอะไปไหนวะเนี่ย เฮ้ย ไม่รู้เลยคนถ่ายคลิปนี่ พี่อายุเท่าไหร่ครับ อาของพี่เนี่ยอยู่ลำทะเมนชัยครับ แฟนพี่อายุเท่าไหร่คะ เออแฟนพี่เหรอคะ บ้านพี่ขาดคนหุงข้าว <laughs> มี มีแผนจะทำอะไรครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีแผนจะทำอะไรครับ มันค้าตรงไหนวะ เฮ้ย รถเยอะ รถเยอะ แป๊บนึง โอเค รถไปละ ก็คิดว่าจะทำตัวบ้าๆบอๆไปวันๆให้คนได้มีความสุขในการสนุกสนานในการดูคลิปของคนบ้าคนนี้นะครับ <laughs> พี่ชื่ออะไรนามสกุลอะไรอายุเท่าไรคนที่ไหน เอ่อ <coughs> อาริกาโตะ ผมผมคือด็อกเตอร์แอนิโมผู้ชำนาญการด้านเพศศึกษาที่เป็นคนโคราชนะครับ มีผัวยังครับ ห้าห้าห้า ผัวอะไรวะ <laughs> พี่เคยมีแฟนมาแล้วกี่คน เอ่อ แฟนเนาะ ก็มีคนเดียวนี่แหละ พี่ชอบคนแบบไหนคะ ก็บอกไปแล้วนะครับว่า เอ่อ ชอบคนที่รับในตัวพี่ได้ก็พอนะครับ มีแฟนยังคะ บ้านพี่ขาดคนหุงข้าว เลยให้เจ้ามาเป็นคนช่วยหุง <laughs> พี่เคยขีดกับเพื่อนไหม อ๋อ ตอนเด็กๆผมเคยไป ครูเนี่ยใช้ไปขีดเส้นกระดานนะครับ แล้วก็เขียนวันที่เว้ย อ๋อ นั่นเคยเคยเคย เคย อายุเท่าไหร่ อ่า ผมไม่มีคนชื่อยุอ่ะ ใครวะ พี่ทำคลิปมาแล้วกี่เดือนคะ เอ่อ เอาตรงๆเลยนะครับผมว่ามันเรื่องมันยาวนะครับ ประสบการณ์ชีวิตเนี่ย เอาตรงๆเลยก็คือทำมาแล้วประมาณ ห้าปี <laughs> เพิ่งมาทดลองได้แค่เดือนเดียวนี่แหละ ก็มีผู้ติดตามใน TikTok สามแสน นะครับ ผมก็ขอขอบคุณมาจ้ะ เขาขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับ คุณผู้ชมทุกท่าน ทุกทุกคนเทิร์นสาธุ ไปไม่เป็นเลยละกัน พี่อยู่จังหวัดอะไรครับ นครราชสีมา ไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกัน <coughs> ไดโนเสาร์ พี่ชอบกินอะไรมากที่สุด เออ พี่นะครับชอบกิน <laughs> พี่ชอบสัตว์อะไรมากที่สุดคะ พี่ชอบงูครับ จำบะเมียงูอะ พี่อายุเท่าไหร่ เป็นคนจังหวัดอะไร พี่คิดว่าพี่หล่อไหม ถามใจเธอดูละกัน รักลุงข้างบ้านไหม ก็รู้รู้กันอยู่ พี่อยากเลี้ยงสัตว์อะไรครับ เอ่อ ตอนนี้พี่อยากจะเลี้ยงปลาวาฬ แล้วก็ ปลาปริญญา ยีราฟ แล้วก็ นกเมียวเซา คืออะไรวะ พาเค้น พี่นอนยังครับ อยากให้พี่นอนไหมล่ะ จัดให้